ไม่ให้กูถ้าตัวกูยังไม่ว่าเลย
ทำไมเสียงมันเหมือนจะ เสียงมันเหมือนจะน้อยๆใจไง
ไอ้ขวนค้อนอยู่ตรงไหนเตรียมค้อนมา
นี่ไง เห็นนะเห็นค้อนนะ นี่นะทำดูดิดูหน้าฉันดิ ค้อน
ไอ้งอนด้วยมั้งไม่ใช่คอนงอนนะ
มันก็คาได้อยู่นะเนี่ย
ปิดหลุด
อ๋อสายพานเหรอ สายพานติดต้นกล้วย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมสันดานเหมือนเดิม
ขยับมาล่องนอกนะ
สันดานดีนะไม่ใช่สันดานชั่วนะ
สายพานติดต้นกล้วยเหรอ ก็ตัดต้นกล้วยทิ้งเนี่ย เออ
เออเราก็งง
เออแล้วก็จะขยับทำไมอ่ะ
เอ๊ะนะอีกรอบนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้จะขยับทำไมก็ ตัดต้นกล้วยก็จบไปเลยน่ะ
โอ้ยกำลังวิทย์ปลาอยู่แป๊บนึงน้องเดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวพี่โทรกลับเดี๋ยว
เออ
นะ
อ๋อสายพานเหรอ สายพานติดต้นกล้วย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมสันดานเหมือนเดิม
ขยับมาล่องนอกนะ
สันดานดีนะไม่ใช่สันดานชั่วนะ
สายพานติดต้นกล้วยเหรอ ก็ตัดต้นกล้วยทิ้งเนี่ย เออ
เออเราก็งง
เออแล้วก็จะขยับทำไมอ่ะ
เอ๊ะนะอีกรอบนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้จะขยับทำไมก็ ตัดต้นกล้วยก็จบไปเลยน่ะ
โอ้ยกำลังวิทย์ปลาอยู่แป๊บนึงน้องเดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวพี่โทรกลับเดี๋ยว
เออ
นะ เอายัง
เดี๋ยวจะเหยียบ
ขาขา
ใส่สายพานก่อนแล้วใส่ที่หลัง
มึงอย่าเพิ่งขันดิ
ฮะ ไหนไอ้นั่นมันอยู่ไหน เดี๋ยวกูจะบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดอ่ามึงดู
หาเรื่องฝันหักได้แง่ชงนึงอะ
อะไรอ่ะ
หมุนไม่เป็นแล้วฝันหักเลยนะ
เอา
โอ้ยมันหมุนมาแล้ว
หมุนมาแล้วนี่ไง
ฟันหักไม่ไรแล้วมัน
เป็นดิ
เป็น
ใส่ฟันมันใส่ฟันปลอมใหม่ได้
เป็นนะ
นี่ไว้ลองไหนบ้างวะ
ลูกชาวนานะไม่ใช่แบบอะไรนะ
ก็ไม่เอาลอง
บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดนะเอายัง
เดี๋ยวเที่ยวโอ้
ใจร้อนด้วยด้วย
อืม
บึดจำบึดจำบึดจำบึด
กูกำลังเหนื่อย
คนคนที่อายุ ไม่แก่นะจะไม่รู้จักอันนี้เลยเนี่ยไอ้คูโบต้ารุ่นเก่าเนี่ย
ใช่
คูโบต้านะครับรุ่นเนี้ยคูโบต้านะครับ
กูไม่กล้าบีหลักแรงเหวี่ยงไม่มี
เร่งไว้ยังเนี่ย
เร่งแล้ว
แต่ลองปั่นดูดิ
ฮะ
ลองปั่นดูดิ
เอาเอาเลย ไอ้จำยังไม่ต้องขันนักมันตึง
เดี๋ยวหมุนไม่ไหว
เราต้องจับวาวด้วยด้วย
เออเออเออกูไป
มึงจะหนีไปทำเพี้ยอะไรไกลกันได้ควาย
เออเอาก่อนเถอะ
ไอ้เหี้ยกูกูกลัวมันกระเด็น
เป็นเหี้ยอะไรกูเป็น
กูหนีก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเหวี่ยงเดี๋ยวมึงเหวี่ยงไปโดนกู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ย
กูเป็นกูเป็น กูเป็นกูเป็น
เออ
นะ
อ้ออ้อ
เห็นไหมเนี่ยผมก็ไม่เห็น
เอ้าอะไรอ่ะ
โทรศัพท์แตกเลยชิบหายกูเอาโทรศัพท์วางไว้บนตรงนี้
โอ้ย
โทรศัพท์แตกเลย ซัมซุงซัมซุงไอ้อะไรว่าสามหมื่นเก้าอ่ะ แล้วเนี่ยดูเนี่ยลาวไปหมดเลยแตกหมดเลย
โอ้ยซื้อใหม่ซื้อใหม่
หายแล้ว